วันนี้เรามาทำความรู้จักช้อนส้อมมีดในภาษาฝรั่งเศสเรียกว่าอะไร เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อันแรกเลย une fourchette une fourchette ส้อม อันถัดมานะคะ มีด un couteau un couteau มีดนะคะ แล้วก็สำหรับช้อนนะคะ ช้อนใหญ่เนาะ une cuillère à soupe une cuillère à soupe ช้อนอช้อนช้อนซุปนะคะ แล้วก็ช้อนเล็กนะคะ ช้อนกาแฟ une cuillère à café une cuillère à café แล้วก็สุดท้ายนะคะ เราขาดไม่ได้นะ ชาวไทยเราเผื่อไปร้านเอเชียนะคะ น่าจะได้ใช้นะคะ ก็คือตะเกียบนั่นเอง des baguettes des baguettes นะคะ เราจะใช้เป็นรูปพหูพจน์เสมอเนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ ผ้าเช็ดปากหรือกระดาษเช็ดปากก็ได้เนาะ ใช้อันเดียวกันนะคะ une serviette une serviette นะคะ สมมติว่าถ้าเกิดเราไปร้านอาหารเนาะเขาลืมอุปกรณ์นะคะในการกินอาหารของเรานะคะ สมมติหรือผ้าเช็ดปากก็ได้เนาะ Excusez-moi, je voudrais une serviette s'il vous plaît หรือจะพูดสั้นๆก็ได้ว่า une serviette s'il vous plaît แบบนี้ก็ได้นะคะ เอาไปลองใช้กันดูค่ะ ฝากกดติดตามและกดหัวใจให้ด้วยนะคะ